กูอยู่ในป่านี่ประมาณ40 ปีแล้ว
เฮ้ยเป็นพรานอ่ะ
หลง ก็เลยอยู่ในป่าเลย
อ๋อก็เลยเป็นพรานไปเลย
ใช่
ชำนาญเส้นทางพอชำนาญเสร็จแล้วแทนที่จะหาทางออกไปแกไม่ไปแม่งแล้ว
ถูก ออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เบื่อโลกภายนอกอยู่ในป่ามันมีแต่ธรรมชาติ
อยู่คนเดียว
เป็นเวลาเดียว
สบาย
กูลูกใคร
ที่ม้าทองผ่านมา
ลูกมึงให้ แม่มึง
ม้าทองมองเห็นสองพ่อลูกสองพ่อลูกก็มองเห็นม้า เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ไปไงไอ้ตวน กูบอกแล้วสัตว์มันจะผ่านตรงนี้
คนน่ารัก
เอาไง เอาไงมึงบอกพ่อมาเดี๋ยวพ่อจัดให้
หนูอยากได้
อยากได้
อยากได้
อยากได้ไปเลี้ยง
เอ้ยอยากได้ไปขี่
เอาไป
เอาไปขี่ด้วย
ขี่ม้าเอางี้มึงทำบ่วงรอเลยพ่อวิ่งต่อให้
ได้
สั่งให้โจรลูกชายทำบ่วงดักไว้แต่พ่อบอกจะไปต้อนม้าเสียงแต่พ่อตะโกนบอกไอ้โจรลูกชาย
จวนเว้ย ไปเว้ยจวน
ไปนะ ไปเว้ย จะไปไหนวะนะ
ไอ้จวนคิดว่าพ่อบอกให้ไปที่ไหนพ่อต้อนม้าวิ่งมาแล้ว เอาละครับม้าหันมามองไอ้จวน เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บอะดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้ แต่พ่อวิ่งตามม้ามาแล้วพอม้าไปโน่นไอ้จวนชอบใจครับ
เอ้ยพ่อ หมาไปแล้ว โอ้โหนี่เขาวิ่งผ่านหน้าข้าไปวิวนี่แล้วกี้เขาเลยตึ๊ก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 
เดี๋ยวมึงมานี่ดิ แล้วมึงเก็บบ่วงทำไม
อะไรอ่ะ
มึงเก็บทำไม
แกไปไหนอ่ะ
ไปไหนไปไหนแหละที่หายกูบอกมามันมาแล้ว
มาแล้ว เอาแกบอกไปโว้ยไปโว้ยข้าก็นึกว่าแกจะย้ายที่อะไร
ย้ายทำไมเนี่ยเราก็เพิ่งมาถึง
อะไร
มึงไปมากูเหนื่อยแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
กูไม่ไหวแล้วจนกูอายุเยอะแล้วกูแก่
ไม่เอาครับพ่อไม่เอาครับ
มึงเอาวัยรุ่นไปดิ
พ่อไม่เอาครับหนูไม่อยากวิ่งครับพ่อครับนะพ่อไปวิ่งต่อมาเถอะ
กูเหนื่อยกูแก่แล้วไม่ไหว
ไม่เอาครับหนูไม่ไปครับพ่อไปเถอะนะอย่าให้เกียรติไป
นี่มึงลูกกูปะเนี่ย
อากูลูกมึงมาละ เฮ้ยพ่อ นับถือนะเจอกัน
เสียงตาพ่อตะโกนบอกไอ้โจรลูกชาย
ว้าวไปเว้ย อะไรนะ ไปเว้ยแล้วเดี๋ยวเก็บแม่งอีกอะ
พานจอมต้อนมาทางด้านนี้ ไอ้โจรทำบ่วงดักจับม้า ม้ามันรู้มันเห็นเลยโดดข้ามไปเลยครับ แต่พ่อวิ่งตามมาไม่มองหน้ามองหลังครับท่านผู้ชมที่รักมันติดกับดักไอ้โจรคิดว่ามาติดกับดักรังร้องเรียกพ่อ โอ้
พ่อ ไป ไอ้จอย ไอ้เจ็บหายกูอยู่นี่
มึงอะไรเนี่ย
โอ้โห
แล้วมึงมาดักกูทำส้นตีนอะไรเนี่ยฮะ
เอาก็ไม่เห็นมีม้าสักตัว
ไม่มีอะไรกูวิ่งวนมาติด
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
เป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นม้าไง เอาเร็วๆทีเดียวม้าไก่เนี่ย
ไอ้จวนกูเจ็บแล้วป่ะ
ฮะ
กูเจ็บป่ะ
เจ็บเหรอ
เออมึงปังไป
เออแกไปดิ
กูไม่ไหวแล้วกูเจ็บ
โอ้ไม่เอาข้าเหนื่อยอ่ะพ่อข้าเหงื่อแตกหู
มึงเหนื่อยอะไรมึงนั่งเฉยมึงไปมั่งไปเดี๋ยวกูนั่งรอมั่งไป
เอาแกไปดิ
นี่กูพ่อมึงปะเนี่ย
เออกูลูกมึงปะล่ะ
มึงก็ไปตั้งแต่ไป
ไม่เอาแกตามใจข้ามั่งสิ
อ่ะกูก็ตามใจมึงดิมึงเป็นลูกกู
ลูกข้าและข้าลูกแกแกไม่เคยตามใจ
มึงรู้ได้ไงกูก็ตามใจมึงทุกเรื่องมึงอยากได้อะไรกูก็ซื้อให้มึง
เวลาอีนั่นจะไปเรียนทำไมแกไปส่งมันได้ ฮะ แกให้พูดไหมอีนั่นลูกใครก็ไม่รู้แกไปส่งมันได้ทุกที่ พ่อแกคุยกับข้าก่อน อ๋อ
เอาละครับให้ตัว
จะล่อม้าจะล่อม้าด้วยกล้วย
ตะโกน
ไปไว้ตัวมาไปแล้ว
เออ
พานจอมต้อนมาทองมาแล้วเหมือนถึงข่าวของ วิ่งวนไปวนมาผลสุดท้ายก็มาติดกับดักมาม้ามันติดกับดักมันก็ดึง ไอ้จวนกระเด็นกระดอนเลยครับเอาแล้วเอ้ย
มันดึงไว้
โอ้เอาแล้วครับเอาได้จวน
ไอ้ตัวมึงดึงไว้
พานจอม เห็นท่าไม่ดีครับไม่ช่วยไอ้จวนตายวิ่งเข้ามาจับมาเอาแล้วครับโอ้โห มาแข็งแรงมากครับเฮ้ย
ไอ้จวนมัดตัวเลย
ฮะ
มัดตัวเลยเร็ว
มาตัวไหม
จับมันไม่อยู่
สั่งให้ตัวลูกชายมัดตัว ด้วยความซื่อ ไอ้จวนเสือกมัดพ่อติดกับม้า ม้ามันก็อึดอัดมันก็ต้องดิ้นต้องโดดเฮ้ย
เออพ่อขี่ม้าเป็นแล้วเว้
โอ้โห
ย จากนี้ชมการไล่ลำระบำม้าจากดาวตลกน้องบาส น้องบาสลอยหน้าเลย ลอยหน้าเลย ลอยหน้าเลยน้องบาส ลอย
โอ้ย โอ้
พ่อหางม้าโผล่ ไอ้ตัวแค่มัด
โอ้โห
มึงมัดไปมึงมัดทีไรจวน คราวนี้มัดขาบ้าง
ฮะ
มัดขาบ้าง
มัดขา
เออ
ขาไหนอะ
ขาเนี่ยขาเนี่ยไอ้ควาย มึงต้องให้กูด่าด้วยวะ มึงไม่รู้จักขาไง
ข้าจะฟ้องสมาคมลิเก ลิเกหยาบไม่ชอบ ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่กูพ่อมึงปะเนี่ย
ด้วยความซื่อของไอ้จวน เสือกมัดขาพ่อ และไม่มัดเงื่อนธรรมดา มัดเงื่อนเสียชีวิต
เขาไม่จะเงื่อนตาย
แน่พ่อลูกเขารับส่งมุกกันพ่อลูกก็
มึงมัดเลยยัง มึงมัดเลยยัง
เสร็จแล้ว
ปล่อยมามันก็วิ่ง เอ้ย
ไอ้พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย ตายได้ครับ
เฮ้ย
ไอ้จวนเห็นท่าไม่ดี
เงย จะช่วยพ่อ
ไอ้หนูไม่ต้องร้องแล้วหรอกพ่อจะตายแล้ว
สนอง ไม่ รอช้า
ไอ้กี่ผายไม่ต้องร้อง
เฮ้ย ไอ้มา หยุดเดี๋ยวนี้พี่จะเป่า
โอ้ เอาแล้ว เห็นท่าไม่ดีจับมา ไอ้จวนกลับมาน่ะหยุดแล้วแต่ตาพ่อยังไม่หยุด เอาแล้วครับไอ้จวนกลับมาเฮ้ย
โถ่ตัวไวเลย
อุ้ยพ่อหัวข้าถึงเข่าได้ด้วย
มึงมัดแล้วมึงเนี่ย
ฮะ
มึงมัดแล้วของมึงเนี่ย
มัดเชือกไง
มึงไม่มัดขาม้าล่ะ
ก็มัดขาแล้วแกบอกขาเนี่ยขาเนี่ยข้าก็มัดขาแกไม่ถูกไง ทำไม
เอางี้มึงดึงกลับไปบ้านแล้วฆ่าที่นี่กูไม่ไหวแล้ว
หืม
ดึงกลับบ้านเลยไปฆ่าที่บ้าน
ทำไมอะ
กูเหนื่อย
ไม่เห็นได้ยินเสียงหอบเสียงแหบอะไรเลย
มึงดึงไปกลับบ้านเลย
ฮะ
มึงก็ต้องให้ลงมันมือไว้กูให้มึงดึงกลับบ้าน
ฟ้องสมาคมลิเก
นี่กูพ่อมึงปะเนี่ย
กูลูกผมก็ล่ะ
พานตอบ สั่งให้โจรดึงมาไปบ้านถ้าฆ่าที่นี่ ต้องแบกหนังแบกเนื้อ ไอ้โจรพยายามดึงครับ มาไม่ลุกเดินไม่ขยับเขยื้อน ไอ้โจรออกแรงมากๆเลยเกิดอาการ
โอ้ย เป็นไรจวน
ขี้แตก ใช่หรือเปล่า
ใช่ป่ะดูดิ หาอะไรหลอกล่อมัน
ฮะ
หาอะไรหลอกล่อมันดิ
โอ้ เก็บกันหมดละไม่ต้องเอามาหนา
เออน่ะมันชอบมึงเชื่อกูดิ นี่อ่ะ เรามีวิชาเราเป็นพรานป่า
ไอ้มาร์ค นี่มันเป็นวิชาเขมรนะ
เออ
เมียงตรงซ่าตุ้ย
แปลว่า
ขอน้ำมนต์นี้
เออ
โกลาซีเก้า
แปลว่า
จงเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ กระปุ๊
แปลว่า
พ่นไก่ ดู มึงใครตดอ่ะ
ปากมึง
มึงตีมันย้อนขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยไอ้ชวนหมาชอบ
มาชอบใจอ่ะ
ฮะ
มันชอบแสดงว่ามันเริ่มโดนมนต์สะกดมึงให้แล้ว ต้องย้ำ
แต่ย้ำที่เก่าไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจำทางได้ มันต้องเปลี่ยนฝั่งมั่ง
อ๋อ
กะละแก้ว
อะไรเนี่ย อะไร
น้ำมนต์ครั้งที่สอง
อ๋อ
ไม่ท่องแล้วนะ
เออ
ชอบไหม
หมาชอบ
มาชอบแต่กูไม่ชอบ
หาอะไรรอไป
โอ้โห
มันน้อยมันได้น้อยไป
โลภมากซะด้วย ต้องถอดต้นครัวเลยมั้งเนี่ย ติดไม่ต้องใช้เลย
เอาเขาให้ก็ดีแล้วมึงจะไปบ่นทำไมล่ะ
โอ้โหเอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ท่านผู้ชมที่เคารพ